มันก็มาสักทีนะฮะคุณผู้ชม เออเมื่อวานอ่ะมันมีการอัปเดตตอนคืนอ่าเมื่อวานในที่นี้ก็คือเอ่อวันวันวันพฤหัสนะฮะตอนกลางคืนนะฮะคือ มันมีการอัปเดตแล้วก็แบบเออเริ่มใส่รูปเรจูเข้ามาละก็คือ โอเคอัปเดตเสร็จหมดแล้วนะมีเรจูให้เราอ่านเรียบร้อยแล้วนะนี่นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะก่อนหน้านะคืออ่านไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคือ คือก่อนที่เขาจะอัปโหลดเรจูเข้ามาแบบเต็มๆนะคือบอกเลยว่า skill พวกนี้ที่อ่านไม่รู้เรื่องนะฮะคุณผู้ชม แต่ก็อย่างว่านะฮะโอเคในเมื่อเขา อัปเดตอัปโหลดอัพทุกอย่างเข้ามาในเกมของเรจูให้เราแล้วนะฮะ เราก็ต้องทำคลิปสุ่มนั่นเองคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะอาจจะมาแสดง <laughs> ความรักที่มีต่อเรจูนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ด้วยการสุ่มตัวนี้นั่นเองนะ ก่อนอื่นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเราจะมีโค้ดฝากไว้ท้ายคลิปนะแล้วก็อ่ามีตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะคุณผู้ชมนี่ตัวเลขนี้นะฮะเออก็อยากจะขอความร่วมมือคุณผู้ชมนะฮะช่วยกันกด subscribe นะฮะเพื่อให้ตัวเลขนี้เอ่อ ดีงามมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชม <laughs> ประมาณนั้นแหละโอเคนะฮะมาคุณผู้ชมวันนี้อ่านไม่แน่ใจว่าอาจจะได้สุ่มกี่ถังนะเพราะว่าเดี๋ยวอ่านกล่าวว่าอาจจะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็อัพ อ่าอัพเลเวลตัวเรจูอะไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าตัวเรจูอ่ะมันมีอีเวนต์นี้อยู่เขาเรียกว่าอะไรอีเวนต์พัฒนาการเรจูอ่ะเนี่ย นะฮะอันก็อยากจะได้นะฮะอันไม่รู้ว่าเราจะอัพเลเวลเรจูจนถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งสูงสุดก็คือสามร้อยสามสิบเลเวลใช่ไหมเลเวลสามร้อยสามสิบเออนะฮะตอนนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นะฮะคุณผู้ชม โอเคตัวเรจูนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะนี่เรจูนะฮะเป็นสาย supporter นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมพลังโจมตี skill อะไรพวกนี้ก็ นะฮะไม่ไม่ยังไม่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ศึกษา <laughs> พูดตรงๆเลยยังไม่ได้ศึกษาเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ก็อย่างว่านะฮะเราเป็นติ่งเรจูเนาะคุณผู้ชม ไม่ว่าตัวละครจะดีหรือจะเฮียอะไรยังไงนะฮะ อัพขึ้นมาให้เลเวลสูงๆเดี๋ยวมันก็เก่งทุกตัวนั่นแหละครับคุณผู้ชมนะฮะเกมนี้ไม่ต้องไปว่าอะไรยังไงหรอก โอเคมาคุณผู้ชมมากันที่ถังเลยแล้วกันนะเรจูเป็นสายปีกถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะคุณผู้ชมช่องเราจะบินไป <laughs> อย่างใช้คำว่าช่องบิน เออเป็นคำที่ ยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะเขาเป็นมงคลเลยนะคือช่องเรานะจะเหินฟ้าไปด้วยกันนะคุณผู้ชมจะพุ่งทะยานสู่ดวงดาวนั่นเองนะมาวันนี้เราจะสุ่มแต่สายปีกนะเพื่อหาเรจูนะคุณผู้ชม จากคลิปที่แล้วสุ่มร้อยกว่าถังไม่เจอเรจูเลยนะฮะแต่นั้นไม่ว่านะมันอาจจะเกิดแบบขัดข้องอะไรก็ได้แต่ครั้งเนี้ย ไม่น่าจะมีขัดข้องแล้วนะฮะคุณผู้ชม ไป ได้สี่สิบถังไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้โผล่ เอส เอส หนึ่งตัวแล้วใช่ปะชอปเปอร์นะฮะ ไม่ใช่ชอปเปอร์ อุซบนะฮะคุณผู้ชม เรจูต้องมาได้แล้ว เรจู เล เอายังไม่มา เรจู เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ยแป๊บนึงดิ เฮ้ย นี่นี่เกมมีอาการอัปเดตแล้วนะเว้ยแป๊บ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  พักหายใจ พักหายใจนิดนึงคุณผู้ชม คืออะไร อยู่ดีก็รู้สึกใจไม่ดีนะคุณผู้ชม ไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงเธอ เรจูออกมาได้ละมั้ง ออกมา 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 แป๊บนึงนะขอไปดูตัวเรจูแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยมันคือสายปีคุณผู้ชม คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย จริง ๆ แล้วรอยอุ้ยอู้ดีหนวดดำ อุ้ยโอเค โอเค โอเค ยังโอเค ยังได้ ยังได้ เอส เอส โอเค โอเค คือคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าก่อนหน้านี้อ่ะลองสุ่มแบบ มั่วๆยี่สิบถังอันก็ได้เรจูแล้วนะ คืออะไร อันนี้ร้อยสิบถังแล้วกูยัง เรจู เรจู ดาร์กแซฟไอ้บ้าเอ้ย เรจูเอานี่นะได้เรจูมาละนะฮะ โอ้ย my god เฮ้ย เราสุ่มได้ยี่สิบถังคุณผู้ชม โอเค โอเค อีกยี่สิบถังนะ ไปเรจู โอ้อุซบมึงออกมาเยอะจังวะ อุตส่าห์เอาตัวมันออกจากทีมไปแล้วเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย พอเอาตัวมันออกจากทีมทำไมแม่งเอ้ยตุบอีอุซบ อีอุซบนะฮะ โอ้ยเรจูคืออะไรทำไมเรจูไม่มา เลจู โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ อย่างน้อยเราก็ เออ ได้เรจูมาตัวหนึ่งหรอวะ โอเค เอาเรจูมาอัพได้พอดีนะ เดี๋ยวขออัพให้ดูเลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่า เรจูเมื่ออัพไปแล้วนะฮะ หน้าตาของมันเป็นยังไงความจริงหน้าตามันก็ไม่เปลี่ยนหรอกคุณผู้ชม เปลี่ยนแค่ skill ถูกไหม เออ นี่พูดเหมือนแบบหน้าตามันจะเปลี่ยนไปมากนะ นี่คุณผู้ชม สวยงามมากมายตะการตามากเลย <laughs> คือไม่ต้องบอกว่ากูติ่งเรจูขนาดไหนคุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะฮะว่าอันชอบตระกูลวินสโมกทั้งตระกูลเลยนะเอาจริงๆเออชอบพี่มันก็ชอบพี่ของซันจิอันก็ชอบนะ ชอบยกตระกูลเลยนะฮะนี่ เลเวลสองร้อยแล้วรารา นะ ก็น่ารักนะฮะอุ๊ย อุ้ยได้เพชร เพชรนี่ก็ยังไม่ถึงสามหมื่นสักทีหนึ่งคือตอนนี้อันอยากได้ถังมาทำไหนๆเราก็ทำคลิปสุ่มไว้ไหนเรจูมันต้องแบบ special มากกว่าตัวคนอื่นเราจะมาสุ่มแค่ร้อยไม่ได้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้น <laughs> หมื่นห้า ไป Oh my god โอ้ my god คุณผู้ชม โอเค อุ้ยมันมี อ๋อ โอเค อันนี้มันมีแบบ point เวลาเราใช้เพชรด้วยนะฮะ ยิ่งใช้เพชรเยอะเราก็แบบได้ค่าตอบแทนมาเหมือนกัน โอเค แล้วก็ไหนอีกวะ ไหนวะ นี่ เราจะเลือกเป็นถังนะฮะ คุณผู้ชม แล้วเราก็จะได้มาหนึ่งร้อยถัง เราจะไปสุ่มนั่นเองนะ โอเค เรจูนี่เราทุ่มให้เธอขนาดนี้แล้วเธอต้องแบบ โผล่มาให้เราสักยี่สิบตัวโอ้ย เรจูต้องมาได้แล้ว คุณผู้ชม เมื่อกี้เราสุ่มไปกี่ถังแล้วนะร้อยสิบถัง แล้วก็ได้เพิ่มอีกยี่สิบถัง แล้วก็อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งร้อยถัง เป็นสองร้อยยี่สิบถังแล้วนะ เออ คุณผู้ชมถ้าสุ่มครั้งนี้เสร็จก็ได้สองร้อยยี่สิบถัง นี่ทุ่มขนาดนี้เลยนะ เรจูนะ นะ เรจูนะ ออกมาไหม คือเอาจริงแบบ feel แบบสุ่มได้กับแบบ <laughs> สะสมคะแนนได้อย่างเงี้ยมันต่างกันเลยเว้ยสุ่มได้ก็คือแบบโอ้ยเหมือนเรามีโชคอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมุติแบบสายพยายามเขาก็จะแบบโอ้ยฉันเก็บ point แล้วเอาไปแลกได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะเรจูนะเรจู อะไรวะเนี่ยไม่โผล่มาเลยเฮ้ยเรจู เชื่อเลยเนี่ยคุณผู้ชม สองร้อยยี่สิบถัง เฮ้ยเราได้ถังเพิ่มอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกแป๊บนึงนะฮะ เราต้องได้ถังเพิ่มอีกดิหรือเปล่าไม่ เกมบอกกูแจกจนไม่รู้จะแจกให้มึงยังไงแล้วอีอันเนี่ย โอ้ my god คุณผู้ชม แป๊บนึงนะฮะขอหาถังแป๊บนึงนะฮะไหนๆเราก็มีเวลาอีกนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนวะ นี่นายนี่นาย ได้อีกปะต้องได้ถังดิต้องได้ถังเดี๋ยวขอขออีกนิดนึงนะคุณผู้ชมเอออีกนิดนึงนะฮะโอเคนี่นายได้อีกยี่สิบถังคุณผู้ชม โอเค มา อีกยี่สิบถังนะ จะเป็นสองร้อยสี่สิบถังละเด้อเรจูเด้อนะมึงจะไม่ได้ตัวมึงก็อืมนะมันจะเกินไปนะเออ นะนะ เออ ปัง นี่ทุ่มขนาดนี้เลยนะเรจูนะนะเรจูนะออกมาไหม เรจู เธอหักหลังความทุ่มเทของเรา ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god โอ้ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ทุ่มเทแล้ว นะฮะเพื่อเรจูสุดที่รักของ Aun eat ไม่ <laughs> อยากร้องไห้ ตอนนี้กั้นกั้นน้ำตาอยู่เรจูนะเธอไม่โผล่อะไรมาให้ฉันเลยเหรอ โอ้ยมันเราหาถังได้ที่ไหนอีกบ้างวะคุณผู้ชม เออแป๊บนึงนะขอดูขอดูอีเวนต์แป๊บนึงนะมันน่าจะมีอีกหรือเปล่าหาถัง หรือว่าไม่มีแล้วแต่ความจริงมันก็ไม่น่ามีแล้วนะเมื่อกี้ใช้ไปเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชม คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ อยากจะร้องไห้ โอเค คุณผู้ชมแล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะ มากันที่โค้ดแล้วกันนะ โค้ดนะฮะ คุณผู้ชมให้มาที่ อีเวนต์ คูอีเวนต์นะฮะ แล้วก็มาที่ Exchange Gift นะฮะ แล้วมันก็จะมีให้ใส่ตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับใครนะที่แบบเออยังใส่โค้ดไม่ได้ สาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะเล่นแบบ ยังไม่ถึงขั้นที่แบบตัวเกมเปิดให้ใส่โค้ดได้อะคือคุณผู้ชมอาจจะต้องเล่นไปอีกสักระยะหนึ่งให้ไกลอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะ ตัวเกมถึงอาจจะเปิดให้ใส่โค้ดได้นะฮะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะที่ที่ที่อ่านเคยเจอมานะนะ เออ โอเค คุณผู้ชม โค้ดของวันนี้ก็คือนี่นั่นเอง นี่นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ ลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Aun Eat มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ล่าสุดได้ละ อันนี้คือสุ่มเพิ่ม และไม่ได้จากการสุ่มนะ ได้คือได้จากพอยต์ <laughs> น้ำตาจะแตกนะ